คอลัมน์คนปลายซอย รจนาในภาวะวันทอง การโหวตเลือกนายกคนใหม่มันไม่ยากหรอก ที่ยากคือการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่มี 143 เสียง ว่าจะเสี่ยงพวงมาลัยให้ฝ่ายไหน ระหว่างซีกภูมิใจไทยกับซีกเพื่อไทย ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจยาก คำตอบก็คือ ในความเป็นจริงพรรคการเมืองส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ธุรกิจของกลุ่มทุนก็จะเป็นธุรกิจของตระกูลแทบทั้งนั้น ฉะนั้นสสนักการเมืองก็แค่ลูกจ้าง งานประจำวันลูกจ้างก็ว่ากันไป แต่เรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องตัดสินใจอยู่ที่เจ้าของธุรกิจไม่ใช่ลูกจ้าง จึงไม่น่าแปลกใจที่จะประชุมสภาวันพรุ่งนี้ปรืนนี้แต่พรรคประชาชนก็ยังตอบไม่ได้ว่า จะโหวตให้อนุทินภูมิใจไทยเป็นนายก หรือจะโหวตให้นายชัยเกษมพรรคเพื่อไทยเป็น ไม่ได้ยินนายธนาธรพูดวันก่อนหรือว่านายทักษิณต่อสายคุยเรื่องนี้แล้ว ทำไมทักษิณไม่พูดกับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้เป็นหัวหน้าพรรคประชาชนล่ะ กลับไปพูดกับนายธนาธรซึ่งเป็นคนผู้มีบารมีนอกพรรค มันก็เหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นแหละ ทักษิณก็รู้ว่าธนาธรเป็นผู้มีอำนาจเหนือพรรคเช่นเดียวกันธนาธรก็รู้ว่าทักษิณเป็นผู้มีอำนาจเหนือพรรค จะเอายังไงกันมันก็อยู่ที่เจ้าของกับเจ้าของพรรคเขาจะตกลงกัน ฝ่ายเพื่อไทยไม่มีปัญหา ทักษิณเป็นเจ้าของคอก กระตุกโซ่ไปทางไหนก็วิ่งตามปรูไปทางนั้น แต่ทางพรรคประชาชนเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง เรียกว่าเด็กมีอุดมการณ์หรือเด็กหัวแข็ง อยู่ระหว่างสั่งสมประสบการณ์ก็ไม่ผิด แต่ละคนเขามีความคิดเป็นของตัวเอง ที่เจ้าของพรรคจะมากระตุกโซ่สั่งอย่างเพื่อไทยคงไม่ง่ายอย่างนั้น มันต้องถกเถียงและโอ้โลมปฏิโลมกันเหนื่อยหน่อย กว่าจะบอกว่า ก็แล้วแต่นาย ผมเชื่อ ว่าทักษิณไม่แค่ต่อสายฉอล้อธนาธรคนเดียว งานใหญ่เสี่ยงต่อการอยู่การล่มสลายของตระกูลชินทางการเมืองขนาดนี้ แม่สมพรผู้มีอำนาจตัวจริงก็คงหูจิ่งหูชากับการเจรจาแต่ละรอบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกัน ฉะนั้นคุณอนุทินจะลากแตะไปกินห่านพะโล้ชิวๆด้วยมั่นอกมั่นใจยังไม่ได้ซะทีเดียว ถึงแม้ท่าทีส่วนใหญ่ของคนในพรรคประชาชนจะมีใจให้กับภูมิใจไทยมากกว่ากับพรรคเพื่อไทยก็เถอะ แต่อย่าลืมสสก็แค่ลูกจ้างจะ yes จะ no อยู่ที่นายเขาสั่ง ดูอย่างเมื่อวานประชุมพรรคกันทั้งวัน และได้ข้อสรุปซะที่ไหนล่ะ ก็เข้าใจใครเป็นพรรคประชาชนตอนนี้มันก็ต้องมีลีลากันบ้าง ใช่ว่ามีใครมาขอแต่งงานก็กระซ่านคว้าข้อมือเขาหมับอย่างนั้น มันก็หมดราคานะสิ ก็อยากบอกคุณอนุทินว่า คืนที่7คาบต่อ8กันยาถึงตีหนึ่งกว่าๆเกิดจันทรคราสณราศีกุมขณะเสาร่วมราหู ราศีกุมเป็นภพที่11ของดวงเมืองหมายถึงรัฐสภาและมีผลต่อจิตใจประชาชนโดยตรง เท่าที่ผมฟังอาจารย์พินโยพงษ์เจริญให้สัมภาษณ์ไทยโพสต์ออนไลน์ไว้หลายเดือนก่อน ท่านบอกว่าหน้า7หลัง7ต้องระวัง หน้า7หลัง7หมายความว่าไง ก็หมายความว่าก่อนถึงวันจันทรคราส7วันและหลังวันเกิดจันทรคราสแล้ว7วันจะตกอยู่ในอิทธิพลของคราส 3-5 กันยาที่จะโหวตเลือกตัวนายกก็อยู่ใต้อิทธิพลคราส อังคารที่9กันยาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองก็จะมีคำสั่งในคดีป่วยทิพย์ชั้น14ในประเด็นว่าการบังคับโทษจำคุกแก่นายทักษิณชินวัตรเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่ นี่ก็ตกอยู่ใต้อิทธิพลคราสเช่นกัน ดังนั้นคุณอนุทินต้องทำใจเผื่อด้านความพลิกผันฉับพลันทันใดไว้เลย เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดกับรัฐสภาจับยามสามตาแล้วที่เกิดในยามคราดนี้จะเป็นไปในทางร้ายมากกว่าทางดี เช่นเดียวกับคำสั่งศาลที่จะออกมาในวันที่9กันยา ดูจะไม่เป็นผลดีกับตัวทักษิณจนผมหวั่นใจ ว่าทักษิณจะอ้างป่วยไม่ไปศาลตามที่ศาลสั่งก็มีทางเป็นไปได้ หรือไม่ก็นั่งเจ็ตดันเมฆไปไหนซะก็ไม่รู้ ได้ยินเพื่อไทยพูดถึงทางเลือกถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็จะเตะชามข้าวให้คว่ำคือยุบสภาไปซะเลย นักกฎหมายฝ่ายรัฐบาลบอกว่านายกรักษาการมีอำนาจยุบสภาได้ แต่นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาคณะกรรมการกฤษฎีกายืนยัน ว่ารักษาการนายกไม่มีอำนาจยุบสภาแทนนายก ทั้งนักกฎหมายส่วนใหญ่ก็บอกไปทางเดียวกันว่านายภูมิธรรมนายกรักษาการไม่มีอำนาจยุบสภา เกิดปัญหาสองคนยนตามช่องขึ้นจนได้ จริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญไม่มีข้อความใดบัญญัติว่าอำนาจยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ มาตรา 103 เพียงบอกว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป การยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาและให้กระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียวกัน แต่ตามประเพณีและตามเจตนารมณ์ผู้ร่างรัฐธรรมนูญมุ่งตัวนายกรัฐมนตรีเท่านั้นมีอำนาจยุบสภาได้โดยการเสนอเป็นพระราชกฤษฎีกายุบสภา ครั้นไปดูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ.
2534 แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2553 มาตรา 41 บอกว่า ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน และมาตรา 48 บอกว่า ให้ผู้รักษาราชการแทนตามความในพระราชบัญญัตินี้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทน ในกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งใดหรือผู้รักษาราชการแทนผู้ดำรงตำแหน่งนั้นมอบหมายหรือมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทน ให้ผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งมอบหมายหรือมอบอำนาจ สรุปแล้วมันก้ำกึ่งอยู่ที่จะตีความแบบแคบหรือแบบกว้าง แต่ก็ไม่เคยปรากฏว่าเคยมีนายกรักษาการคนไหนยุบสภา ถ้าจะมีตอนนี้แหละได้ยินนายกรักษาการภูมิธรรมหึมหึมห้ำห้ำ ทำมันไม่เป็นดังใจก็ยุบสภามันซะเลย ถ้านายภูมิธรรมของขึ้นเสนอกฤษฎีกายุบสภาขึ้นมาจริงๆเรื่องนี้ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกจนได้ ว่านายกรักษาการมีอำนาจหรือไม่ ทีนี้ละยาวเลยแหละไทยจะเป็นประเทศรัฐบาลเรือลอยนายกก็ไม่มีรัฐบาลใหม่ก็ตั้งไม่ได้ไม่รู้จะมีกันวันเดือนปีไหน และจะทำยังไงกันดีล่ะวุ้ย หรือจะต้องไปให้รัฐธรรมนูญมาตรา 5 ที่ว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้ หรือไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้การกระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่จะหมายถึงพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยประธานรัฐสภาทำหน้าที่ถวายคำแนะนำโดยตรากฎหมายเป็นพระราชกฤษฎีกายุบสภาก็ได้ หรือจะกราบบังคมทูลขอนายกพระราชทานก็ได้ สุดแต่จะตีความตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้โดยไม่มีทางตัน ผมก็ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายพูดไปก็ขยายขี้เถ้อเพียงแต่เก็บความตามที่ผู้รู้เขาแสดงทัศนะกันไว้และเอามาขายสวนเท่านั้น ปกติผมเป็นคนโลกสวย แต่เมื่อเห็นเพื่อไทยสองพ่อลูกตระกูลชิน ตกอยู่ในอาการทุกข์ซ้ำกำซัดวิบัติเป็นซ้ำๆซ้อนๆ ลูกสาวก็ตกเก้าอี้พ่อก็จ่อคุกพรรคก็ถึงยุคตกต่ำอาจถึงขั้นแตกสลาย ถ้าอกหักจากโหวตเลือกนายกวันที่ 4-5 กันยา เกิดหน้ามืดสั่งยุบสภาแล้วก็ ประเทศ go so big เลยละตาเนี้ย บอกตรงๆผมไม่มั่นใจในเหตุการณ์บ้านเมืองช่วงเดือน2 เดือนนี้เลย แต่นึกอีกทีก็สบายใจ ถ้าไม่มีเหตุอย่างที่จะเกิดขึ้น บ้านเมืองไทยเราก็จะไม่มีโอกาสได้เกิด เปลวสีเงิน 2 กันยายน 2568